สบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเปิ้ลสาวผู้ไทยคือเก่าเด้อทุกคน มื้อนี้หลานเพิ่นก็อยู่มาขุดอีทุกคนเลย <laughs> ได้กบแล้วเพิ่นก็สนเอ้ยเพิ่นว่าไปขุดอีป้าวะ สงสัยเพิ่นติดใจไปขุดแหละได้กบหั้นนะเลยพาเพิ่นมา มื้อนี้เปิ้นเจ็บโหแหละพาหลานมาซื่อๆ ให้เพิ่นขุดทุกคนเลย มาแต่โรงเรียนแล้วเจ็บโหแบบตาล่มล่มได้สามมื้อแล้วเจ็บโหสามมื้อเล่นติดเลย คันนอนอยู่ผันแห่งเต็กเจ็บก็เลยออกมาย่างเลาะอยู่บนทุ่งนานี้ทุกคนเลย ในนี้เนาะทุกคนเป็นไมเกรนนะแบบ มันสิ แบบอากาศเปลี่ยนหน่อยนึงก็เจ็บโหนะ เจ็บโหเจ็บคอคอเริ่มดีแล้ว ยังคือเจ็บโห หูนป๊าด เบิ่งในจ้ะทุกคน หมาหรือแมวอันนี้นะ เจ้าเป็นหมาหรือเจ้าเป็นแมว เบิ่งหูนะทุกคน ใหญ่เติบโอ้ดินแฮค่ะมือ เฮ้ยอิหยังแวบๆ โอ้ทางพุ้นน่ะหมาหรือแมวอันนั้นนะ คุ้มแล้วทุกคน ยี่เห็นหูหนูอีเนาะเซอเนาะ คุยหนูนะ
ยานอีก
โอ้ไปโจกเนาะได้ให้มันครบ โจกข้างหลังมันปุ๊เว้ย อืม ได้แล้วตัวนึง ว้าวนี่มันเลิกลงเลิกลงเลย กูกระปูเลิกแห้ง อย่าเฮอตัวเห็นแม่ตัวคูดนะเซิร์ชเราคูดนะคือยานหูเฮนี่ไดนี่เป็นตะคุ้ง เราคูดกระปูนะคูดแบงแบงไปเลย คุ้งอยู่นะ ว้าวที่ลึกแท้ แล้ว ว้าวเลิกอะไรทุกคนโอ้ ตัวใหญ่อยู่เลย โอ้ยอย่าโจกได้ทุกคนมันลอกโพด นี่ขึ้นมา ขึ้นมา บอกขึ้น แม่นบ่วะ เอ๊ะ
<laughs> เด็ดก้อนขี้ดิน
ก้อนที่ดิ เฮ้ย
<laughs>
ป้าโตมันสีอีโจด เอาตัวแม่ สมพอแล้วมันจังเลิก เดี๋ยวสองตัว ได้ตัวที่สามแล้วทุกคน แมนบ่คู่หูจิล้อไอ้วะ หูจิล้อก็ว่าหูหนู หูหนูมันบ่เลิกแบบนั้นดอก
อืมหนูแท้
หนู
เฮ้ย
เฮ้ยตัวแม่บ่
อืม
โอ้เอาเลยเอาเลย
มันคืออ่อน
มันเท่าละ ทุกคนอะมะเขือป้าเฮานะจนเราจะได้กินแล้วทุกคน ว้าว อันนี้บ่เราหามน้ำแต่ละมื้อนะเสิร์ช อันนี้ต้นไหนก็ โหระพา ผักอีตู่ ไปหัวละพา เด็ดเอาหยอดมันเขียวมาโลกกันทุกคน เปิ้นน้ำมากกิน มันแซ่บคือผักบงนี่แหละเสิร์ชเคยกินบ่ เอา มันเฮ็ดหยังนะมันยัง โอ้ยน้อ ต้นมะเพ็ด
แม่น่ะไป
อุ่นข้าวเย็น
ไปเสะห้องนะคะอนามัยหมดแล้ว มีปิ้งเออใกล้แล้วก็ไข่นี่นี่ต้มเจ๊ต้มจืด อายแล้วอ้อแล้วบอกว่าอ้อแล้วขี่รถมือแล้ววะ เราเว้าอยู่เด้เว้ากับแม่อยู่ว่าเราจะไปเด้ ไปไปว่า
รักมีชิ้นแห้ง
เราเอาไปมือเลย
ขอมายิงไม้กินกับ
เออ
กินกับต้มไก่ ลุงเขาฆ่าไก่ทุกคนเลย
มาแม่เขาคอยกูบ่ต้อง
<laughs> เอามาเขากินดีนะอีแม่นะ เขาเห็นขาดธาตุสารอาหาร <laughs> เขาเราไม่ได้กินเลย
แม่หมดแล้วคอยแม่นะ มาเฮาเปิ้นแน่ กล้วยดิบกล้วยชุบนั่น กล้วยชุบกล้วยดิบนั่น
แซ่บ
ไก่ค่ะ เคยพูดแล้วมันตีหัก เออว่า เออว่า หายไปจะบุญ ต้มต้ม เออมา แม่มา ครับเข้าไหน
กินกับต้มไก่แม่ชิต้มมาเลยแม่ชิหยัง ไปชอบไปไหม
ทำเนา ที่นะคะทำเนา ถูกตีแล้วก็ มันสิกัดเอาเนาะ
มันอยากกัดบอกเบิ่งดู
เนาะ เนาะตำเนาเนาะ
อ๋อเขียวหมดเลย
อืม ปาดออก
ลุงมั่งว่านะมันมันห้ามโฮไปเฮิงถนนมากับมันตีกัน
เออ
ตำกัน
ตีกัน
มันตีกันเองเนาะ
อืม แม่พอนะ ใกล้บ่นะ
กัดกัน
ใกล้
คือคนตีคนเลย
เอาคือ ขีดมาเลย
ไปมาล้างมาอีกที
หาน้อยอีเม่นะ
สุคักอะไรแม่
อืม ครับมันหมดสุด เออแล้วลงเปล่าพายเมฆเนี่ย ใช่แล้ว ตัวไฟ
ส่งลงไปเลย โอ้ มาลินฟ้าบอก ใส่ทะลักเลย นี่ แล้วแล้ว เข้าไหม เอ้ยฮ้อน เบิ่งต้มไก่ ว้าว โอ้ มันก็เป็นสีนี้ อันนี้แม่เขาก็สิก้อยทุกคน กินกับมะลินไหม ก้อยต้มบ่แม่นก้อยโคเนาะ โอ้ นี่ก้อยไก่ต้มไก่แล้วก็ ของกับกับมะลินไหมทุกคน เปิ้นขอตัวกินข้าวก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อทุกคน <laughs>